กองทุนรวมครับเป็นหนึ่งในทางเลือกสำหรับการลงทุนของใครหลายๆคนนะครับ แต่เพื่อนๆทราบกันหรือเปล่าครับว่าเจ้าตัวกองทุนรวมเองเนี่ยเขาแบ่งเป็นประเภทต่างๆด้วย คำถามสำคัญของวันนี้ครับจึงอยู่ที่ว่ากองทุนรวมครับแบ่งได้กี่ประเภท แล้วประเภทไหนล่ะที่จะเหมาะกับตัวเรา คลิปนี้ The Money Lab by Prem มีคำตอบครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมเปรม The Money Lab ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าการลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ตกเทรนด์ทุกยุคทุกสมัยครับเราจะพูดถึงการลงทุนในกองทุนรวม และยิ่งนับวันครับจำนวนกองทุนรวมที่มีให้เลือกในตลาดเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆ คำถามสำคัญครับจึงอยู่ที่ว่าไอกองทุนที่มีอยู่เยอะแยะไปหมดเนี่ยมันถูกจัดแบ่งเป็นกองทุนทั้งหมดกี่ประเภท แล้วอีกคำถามที่สำคัญก็คือกองทุนประเภทไหนครับที่จะเหมาะกับตัวเรา คลิปนี้ The Money Lab by Prem หาคำตอบมาให้เพื่อนๆแล้วครับ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มเนื้อหากันนะครับ ผมขอเกริ่นกับเพื่อนๆที่ไม่เคยลงทุนในกองทุนรวม หรือคิดว่าอยากจะลงทุนในกองทุนรวมกันก่อน ว่าทำไมครับเราถึงลงทุนในกองทุนทำไมเราไม่กระจายไปลงทุนในทรัพย์สินด้วยตัวเองกันล่ะ เหตุผลหลักๆครับมันมีอยู่สามข้อด้วยกัน เราไปดูพร้อมกันเลยครับ ข้อหนึ่งเลยก็คือการที่เราไม่มีความรู้และประสบการณ์ในการลงทุน เพราะถ้าหากครับถ้าเราจะลงทุนในทรัพย์สินอะไรก็แล้วแต่ครับ เราต้องใช้เวลาในการศึกษาหาข้อมูล และบวกกับว่าถึงเราจะหาข้อมูลได้ครับ ก็เป็นเพียงแค่ทรัพย์สินเดียวเท่านั้น แต่หากครับเราเอาเงินไปซื้อกองทุนรวมครับ เงินตรงนี้ครับผู้จัดการกองทุนเนี่ยจะเป็นคนที่คอยจัดการทรัพย์สินให้กับเรา และแน่นอนว่าเรื่องของความรู้และประสบการณ์ครับไม่มีข้อกังขาอย่างแน่นอน เนื่องจากว่ากว่าจะเป็นผู้จัดการกองทุนได้เนี่ยพวกเขาครับจะต้องทำข้อสอบระดับโลกกันเลย ถึงจะมีสิทธิ์ในการบริหารทรัพย์สินให้คนอื่นครับ เหตุผลข้อที่สองครับก็คือการที่เรามีเงินทุนไม่เพียงพอ เดี๋ยวตัวนี้ครับผมจะขยายความต่อไปนะครับ และเหตุผลข้อที่สามครับก็คือการที่เราไม่มีเวลาติดตามสถานการณ์ตลาดด้วยตัวเองครับ แน่นอนว่าการลงทุนในทรัพย์สินอะไรก็แล้วแต่ครับ เราจะต้องมีเวลาติดตามสถานการณ์โลก ติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจว่าจะกระทบต่อทรัพย์สินของเราหรือเปล่า แต่ผู้จัดการกองทุนครับด้วยหน้าที่ของเขาครับก็คือการติดตามสถานการณ์ตลาด และคอยบริหารต่อว่าเขาจะทำยังไงต่อดี จะกระจายไปทรัพย์สินใหม่ตรงไหนดี ตัวนี้ครับก็เป็นหนึ่งหน้าที่ของผู้จัดการกองทุนครับ กลับมาที่เหตุผลที่สองนะครับก็คือการที่เรามีเงินทุนไม่เพียงพอ เอ๊ะทำไมเราถึงมีเงินทุนไม่เพียงพอล่ะ เหตุผลหลักๆครับก็คือการลงทุนในแต่ละทรัพย์สินครับ มันมีเกณฑ์ขั้นต่ำของมันว่าเราควรมีเงินทุนประมาณเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นครับ เราจะซื้อหุ้นกู้เนี่ย เราเองก็ควรมีทุนขั้นต่ำที่ หนึ่งแสน บาท เพราะเวลาเขาปล่อยหุ้นกู้ให้กับนักลงทุนทั่วไปครับ ส่วนใหญ่เนี่ยราคาจะเปิดที่ หนึ่งแสน บาทครับ และอย่างที่สองครับก็คือการจะซื้อหุ้นหนึ่งตัวเนี่ยมันมีเกณฑ์ขั้นต่ำมันเหมือนกันครับ การจะซื้อหุ้นในตลาดครับต้องซื้ออย่างต่ำหนึ่งร้อยหุ้น และถ้าหากหุ้นนั้นครับมีราคาแพงขึ้นไปอีก ด้วยราคาของเขาครับจะต้องคูณด้วยหนึ่งร้อย ทำให้เราไม่สามารถกระจายไปได้หลายๆหุ้นเหมือนกันครับ และอย่างที่สามครับการซื้อทองคำครับมันก็มีเกณฑ์ขั้นต่ำว่าเราควรซื้อที่หนึ่งบาทขึ้นไปเนื่องจากว่าหากเราครับไล่ซื้อทองทีละหนึ่งกรัมหนึ่งกรัมเราจะพบคำตอบครับว่าการซื้อทองทีละกรัมเนี่ยเมื่อเทียบกับการซื้อทองทีละบาทเราจะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นอีกต้อง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมขอยกตัวอย่างจากน้องคนนี้นะครับสมมุติว่าน้องครับมีเงินทุนประมาณ สองแสน บาทอยากจะกระจายไปในสามทรัพย์สินที่ผมพูดถึงอย่างแรกครับเขาซื้อหุ้นกู้เป็น หนึ่งแสน บาทเขาเงินหายไป หนึ่งแสน ครับอย่างที่สองครับเขาอยากซื้อหุ้นพื้นฐานดีๆยกตัวอย่างเช่นปูนใหญ่นะครับกับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อย่างละหนึ่งร้อยหุ้นเขาครับก็ใช้เงินไปถึง ห้าหมื่นหกพัน และอย่างที่สามครับการซื้อทองหนึ่งบาทเนี่ยอันนี้ก็ใช้ไปอีก สามหมื่นสองพัน มันฟังดูครับจริงๆก็ยังอยู่ในงบ สองแสน นี่ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย แต่ปัญหาครับมันอยู่ตรงนี้ครับถ้าสมมติว่าหุ้นกู้ของเราครับบริษัทนั้นน่ะเขาดันไม่จ่ายเงินคืนล่ะเราจะทำยังไงต่อและถ้าหากเหตุการณ์นี้ครับมันเกิดขึ้นพร้อมๆกับราคาหุ้นทั้งสองตัวของเราล่ะถ้าราคามันตกลงพร้อมๆกันล่ะทำยังไงทองคำเองก็เหมือนกันครับเป็นทรัพย์สินทางเลือกบางครั้งราคามันก็เหวี่ยงหนักมากเหมือนกันถ้ามันเป็นช่วงขาลงพอดีล่ะเราจะทำยังไงกันนี่ครับเป็นหนึ่งเหตุผลที่ผมบอกว่าเรามีเงินทุนไม่เพียงพอครับและอย่างนั้นครับผู้จัดการกองทุนเนี่ยเขาช่วยเรายังไงบ้างคำตอบครับก็คือเราครับก็จะเป็นน้อนคนนี้แหละครับผมน้องๆหลายๆคนหลายๆคนรวมเงินกันมาครับแล้วส่งต่อให้ผู้จัดการกองทุนทีนี้ครับเวลาเขาจะซื้อหุ้นกู้เนี่ยเขาจะซื้อได้ทีเป็นสิบ สิบตัวให้เขาบริหารความเสี่ยงต่อไปเขาจะซื้อหุ้นครับก็ซื้อได้ทีละหลายแสนหลายล้านหุ้นและซื้อได้หลายตัวมากๆด้วยและถ้าหากจะลงทุนในพวกทองคำครับมันก็จะมีในรูปแบบของสัญญาที่ซื้อได้เฉพาะของกองทุนเท่านั้นแบบนี้ก็จะเห็นว่าทางเลือกของผู้จัดการกองทุนครับเขามีมากกว่าเราครับสรุปแล้วนะครับกองทุนรวมครับคือการรวมเงินของนักลงทุนแล้วนำเงินครับไปบริหารตามนโยบายที่ผู้จัดการกองทุนให้ไว้และผู้จัดการกองทุนครับมีหน้าที่คอยบริหารจัดการให้กับเราครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับว่ากองทุนรวมครับมีกี่ประเภท จริงๆครับจะตอบว่ากองทุนรวมมีกี่ประเภทเนี่ยต้องถามก่อนว่าแบ่งตามอะไร อันนี้เขาก็เป็นตัวอย่างนะครับว่าเขาแบ่งแบบไหนกันบ้างแบ่งแบบแรกครับเขาแบ่งตามระดับความเสี่ยงหรือว่าแบ่งตาม risk spectrum แบบที่สองครับเขาแบ่งตามสไตล์การลงทุนครับว่าลงทุนแบบไหนแล้วก็แบบที่สามครับพวกสิทธิประโยชน์อื่นๆครับมีทั้งสิทธิประโยชน์ทางภาษีไหมหรือว่าไม่มีแต่วันนี้ครับผมจะขอเฉพาะเจาะจงส่วนของการแบ่งตามระดับความเสี่ยงนะครับเนื่องจากว่ากองทุนทุกกองทุนครับกลตครับเขาบังคับให้กองทุนรวมครับแบ่งแบบนี้เสมอและทุกกองทุนครับสามารถหาระดับความเสี่ยงได้ด้วยครับ ประเภทของกองทุนรวมนะครับหากเราแบ่งตาม risk spectrum แล้วเนี่ยมันแบ่งเป็นทั้งหมดแปดระดับครับโดยที่แต่ละระดับครับจะมีความเสี่ยงไม่เท่ากันเริ่มที่ระดับที่หนึ่งครับคือมีความเสี่ยงต่ำที่สุดแล้วก็มีผลตอบแทนเฉลี่ยน้อยที่สุด แบบนี้ครับจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆทีละระดับระดับจนถึงระดับที่แปดครับที่มีความเสี่ยงมากที่สุดและมีผลตอบแทนเฉลี่ยที่มากที่สุดเช่นกันครับมาดูที่ระดับที่หนึ่งกันเลยครับ ระดับที่หนึ่งครับกองทุนรวมตลาดเงินครับที่ลงทุนเฉพาะในประเทศเท่านั้น กองทุนรวมตลาดเงินครับมันก็คือการลงทุนในเงินฝากตั๋วเงินหรือว่าตราสารหนี้ครับที่มีอายุน้อยกว่าหนึ่งปีตัวนี้ครับจะเหมาะมากๆกับผู้ที่ไม่ต้องการความเสี่ยงนะครับหรือว่าผู้ที่ต้องการพักเงินในช่วงที่ผลตอบแทนของตลาดเนี่ยไม่ค่อยดีเอามาพักเงินชั่วคราวไม่ถึงปีแบบนี้ครับกองทุนระดับที่หนึ่งก็เหมาะสมครับระดับที่สองครับก็คือกองทุนรวมตลาดเงินที่ลงทุนในประเทศบางส่วน ก็คล้ายๆกับระดับที่หนึ่งเลยนะครับแต่เพิ่มเติมที่ว่าเขาอาจจะมีการลงทุนเนี่ยในต่างประเทศบางส่วน และซึ่งการลงทุนในต่างประเทศของเขาครับมันทำให้เรามีความเสี่ยงเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเพิ่มมากขึ้นครับส่วนความเหมาะสมนะครับก็เหมือนเดิมเลยก็คือเหมาะกับผู้ที่ต้องการพักเงินครับต่อมาครับที่ความเสี่ยงระดับที่สามนั่นก็คือกองทุนรวมพันธบัตรรัฐบาลพันธบัตรรัฐบาลครับคือการที่รัฐขอกู้ยืมเงินจากเราครับโดยที่ขอกู้ยืมเนี่ยมากกว่าหนึ่งปีและกระดาษสัญญาที่เราทำกับรัฐครับกระดาษใบนี้แหละครับเราเรียกว่าพันธบัตรรัฐบาล พันธบัตรรัฐบาลครับเหมาะสำหรับผู้ลงทุนที่ยอมรับความเสี่ยงได้ระดับที่ต่ำนะครับเพราะว่ากว่ารัฐจะล้มได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากๆครับ ระดับที่สี่ครับก็คือกองทุนรวมตราสารหนี้ กองทุนรวมตราสารหนี้ก็จะคล้ายๆกับระดับที่สามเลยครับแต่เพิ่มขึ้นมาว่าไม่ใช่แค่รัฐแล้วนะที่จะกู้ยืมเงินเราแต่จะเป็นของภาคเอกชนด้วยซึ่งผู้จัดการกองทุนครับจะคัดสรรมาให้ว่าจะเป็นตราสารหนี้ของบริษัทไหนครับการลงทุนแบบนี้ครับจะเป็นการลงทุนทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาวความเหมาะสมครับจึงอยู่ที่ว่าผู้ลงทุนครับสามารถทิ้งเงินตรงนั้นได้ในทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวและก็ยอมรับความเสี่ยงในระดับที่ต่ำถึงปานกลางครับต่อไปครับระดับที่ห้าครับกองทุนรวมผสมกองทุนรวมผสมครับคือการที่ผู้จัดการกองทุนของเราเนี่ยเอาเงินไปลงทุนในอะไรก็ได้หลายๆอย่างผสมกันซึ่งเขาอาจจะเอาเงินไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลบางส่วน เอาเงินไปลงทุนในหุ้นบางส่วนแบบนี้ครับการที่ผสมผสมกันมาครับเราเรียกว่ากองทุนรวมผสมซึ่งสัดส่วนการลงทุนครับว่าจะลงทุนในทรัพย์สินไหนมากหน่อยหรือว่าน้อยหน่อยเนี่ยให้ไปดูที่นโยบายการลงทุนครับกองทุนความเสี่ยงระดับที่ห้าครับเหมาะสำหรับผู้ที่รับความเสี่ยงได้ระดับที่ปานกลางถึงสูงนะครับและก็ไม่มีเวลามาปรับสัดส่วนการลงทุนด้วยตัวเองจึงให้เป็นหน้าที่ของผู้จัดการกองทุนไปครับต่อมาครับระดับที่หกกองทุนรวมตราสารทุนตราสารทุนครับให้พูดกันอย่างสั้นๆเลยก็คือหุ้นนั่นแหละผู้จัดการกองทุนครับจะเอาเงินของเราครับไปลงทุนทั้งหุ้นในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ได้ซึ่งพวกกองทุน เอส เอส เอฟ นะครับแล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ ที่เป็นกองทุนที่ได้ผลประโยชน์ทางภาษีเนี่ยพวกนี้ครับจะจัดอยู่ในระดับที่หกด้วยเหมือนกันความเหมาะสมนะครับก็คือเหมาะสมกับผู้ที่ต้องการผลตอบแทนสูงๆยอมรับความเสี่ยงได้สูงแล้วผมเพิ่มให้อีกหนึ่งข้อครับก็คือระยะหวังผลของมันครับแน่นอนว่าไม่ใช่ภายใน สองถึงสาม ปีแน่นอนการลงทุนในตราสารทุนครับเราต้องมั่นใจว่าเงินลงทุนก้อนนี้ครับจะไม่จำเป็นต้องใช้ในระยะ สี่ถึงห้า ปีขึ้นไปครับต่อมาครับระดับที่เจ็ดครับกองทุนรวมหมวดอุตสาหกรรมกองทุนรวมหมวดอุตสาหกรรมครับก็เหมือนระดับที่หกนั่นแหละครับก็คือเอาเงินไปลงทุนในหุ้น แต่ว่าหมวดอุตสาหกรรมครับก็คือเราจะเฉพาะเจาะจงอุตสาหกรรมนั้นเป็นพิเศษ เช่นกองทุนรวมนี้บอกว่าเขาจะขอเฉพาะอุตสาหกรรมการเงินนะ มันหมายความว่าผู้จัดการกองทุนครับเขาจะเอาเงินไปลงทุนในธนาคารต่างๆ หรือสถาบันการเงินต่างๆ เท่านั้น จะไม่ลงทุนในหุ้นอื่นๆอีกเลย ฉะนั้นครับกองทุนนี้ครับจะมีความเสี่ยงมากกว่าระดับที่ หก เพราะว่าการลงทุนครับเป็นการลงทุนแบบกระจุกตัว ความเหมาะสมครับก็คือเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการผลตอบแทนสูง และก็มีความเข้าใจในอุตสาหกรรมนั้นเป็นอย่างดีครับ และก็ระดับสุดท้ายครับระดับที่ แปด กองทุนรวมที่ลงทุนในทรัพย์สินทางเลือก อะไรก็แล้วแต่ครับที่นอกเหนือจากที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยนับเป็นทางเลือกทั้งหมด เช่น ทองคำไหมบิตคอยน์ไหม Forex ไหมน้ำมันไหมหรือว่าสินค้าเกษตร สิ่งเหล่านี้ครับจะนับเป็นทรัพย์สินทางเลือกทั้งหมด ความเหมาะสมครับจึงเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการกระจายความเสี่ยงไปยังทรัพย์สินอื่นนะครับและก็ยอมรับความเสี่ยงได้ในระดับที่สูงมากๆนะครับเป็นทริคให้ฟังเล็กๆนะครับก่อนที่เราจะไปเนื้อหาต่อไปกัน ทองคำเนี่ยใครหลายๆคนครับมองว่าการลงทุนในทองคำไม่น่าจะเสี่ยงหรือเปล่า ราคามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ช่วงนี้ราคาทองคำก็สูงมากๆด้วย ต้องบอกแบบนี้ครับว่าจากสถิติที่ผมเก็บมานะครับก็คือ สิบแปด ปีย้อนหลังเนี่ยราคาของทองคำครับมีอยู่ช่วงหนึ่งครับตกลงไปถึง เจ็ด ปีติดต่อกันทำให้ใครก็ตามครับที่จำเป็นต้องใช้เงินในช่วงนั้นเนี่ยไม่สามารถเอาเงินออกมาได้ ถึงจะเอาเงินออกมาได้ครับก็ต้องยอมขายขาดทุนไป ทองคำครับจึงเป็นหนึ่งทรัพย์สินที่มีราคาที่เหวี่ยงบ่อยมากๆ สูงมากๆ ทองคำครับจึงจัดอยู่ในประเภทที่ แปด ครับผม โอเคครับ พอมาถึงตรงนี้เพื่อนๆก็พอจะทราบกันแล้วว่ากองทุนครับแบ่งได้ทั้งหมด แปด ระดับความเสี่ยง คำถามต่อมาจึงอยู่ที่ว่าแล้วความเสี่ยงของกองทุนเนี่ยเราจะหาดูได้จากไหนนะคำตอบครับก็คือเราหาดูได้จาก Fund Fact Sheet ครับ Fund Fact Sheet ครับที่แปลเป็นไทยว่าหนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญนะครับ เอกสารตัวนี้ครับเราสามารถหาได้ตามอินเทอร์เน็ตเลย หรือว่าเราไปขอจากหน้าธนาคารก็ได้ครับ สมมุติว่าเรามีชื่อกองทุนอยู่ในใจนะครับ แล้วเราเดินเข้าไปบอกธนาคารได้เลยว่า ขอ Fund Fact Sheet ของกองทุนตัวนี้หน่อย ยกตัวอย่างเช่นครับ กองทุนที่ผมเอามาโชว์เป็นตัวอย่างเนี่ยก็คือกองทุนรวม เค เอส เอฟ เอ หรือชื่อเต็มๆก็คือกองทุนเปิด K ตราสารหนี้ระยะสั้นชนิดผู้ลงทุนทั่วไปนะครับ ตัว Fund Fact Sheet นี่ครับที่มุมบนขวาครับเขาจะบอกอยู่แล้วว่ากองทุนแต่ละกองทุนเนี่ยมีความเสี่ยงเท่าไหร่ จากกองทุนนี้ครับความเสี่ยงของเขาจะอยู่ที่ระดับที่ สี่ หมายความว่ากองทุนนี้จะเอาเงินของเราครับไปลงทุนในตราสารหนี้อาจจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศก็ได้ ต้องอ่านจากนโยบายตรงนี้เพิ่มเติมครับ ส่วนรายละเอียดการพูดถึง Fund Fact Sheet นะครับผมจะขอพูดถึงในอาทิตย์ถัดไป แล้วเรามาจัดเต็มกันเลยดีกว่าว่า Fund Fact Sheet บอกอะไรเราได้บ้าง มาถึงคำถามสำคัญข้อที่ สอง ของคลิปนี้นะครับก็คือ แล้วความเสี่ยงระดับไหนล่ะ ที่จะเหมาะกับตัวเรา คำตอบนะครับค่อนข้างง่ายและ simple มากๆ ก็คือการทำแบบประเมินความเสี่ยงครับ ที่หน้าจอตอนนี้นะครับผมก็มี คิว อาร์ code ให้เพื่อนๆลองทำแบบประเมินความเสี่ยงของตัวเองดูนะครับ เพื่อนๆจะได้ทราบว่าแล้วตัวเราเองครับรับความเสี่ยงได้ในระดับไหน แบบประเมินความเสี่ยงตรงนี้ครับจะมีคำถามประมาณ สิบ ข้อ ซึ่งเราใช้เวลาทำนะครับไม่น่าจะเกิน สอง นาที เพื่อนๆก็สามารถแคปหน้าจอนี้ครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code แล้วทำแบบทดสอบได้เลยครับ อันนี้นะครับเป็นตัวอย่างผลการประเมินความเสี่ยงของตัวผมเอง ก็คือผมเป็นผู้ลงทุนประเภทรับความเสี่ยงได้ปานกลางค่อนข้างสูง ด้านล่างเนี่ยครับเขาจะบอกเราอยู่แล้วว่าเราจะต้องแบ่งเงินของเราเนี่ยไปลงทุนในทรัพย์สินประเภทต่างๆเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์พอเขาบอกมาแบบนี้ครับเราก็ไปตีความเป็นระดับความเสี่ยงของกองทุนครับจะเห็นว่าครับตัวผมเองครับจะต้องลงทุนในกองทุนรวมที่มีระดับความเสี่ยงระดับที่ หนึ่งถึงสอง เนี่ยไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ระดับความเสี่ยงที่ สามถึงสี่ ไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ระดับที่ หก เจ็ด ครับไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ระดับที่ แปด ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ครับโดยสรุปนะครับทางเลือกในการลงทุนของเราครับมีด้วยกันอยู่ สาม ทาง ทางแรกครับก็แบบตัวอย่างที่ผมโชว์ไปเลย ก็คือเมื่อเราประเมินได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กระจายเงินของเราไปลงทุนในหลาย ๆ กองทุนตามผลการประเมินความเสี่ยง หรือว่าทางที่สองครับก็คือเราครับไปลงทุนในกองทุนรวมผสม หรือว่ากองทุนที่มีความเสี่ยงระดับที่ห้า เพราะว่ากองทุนรวมนี้ครับเขาจะกระจายไปในทรัพย์สินประเภทต่างๆให้เราอยู่แล้ว แต่เราจะต้องเฟ้นหากองทุนนั้นให้เจอครับว่ากองทุนไหนนะที่กระจายความเสี่ยงใกล้เคียงกับแบบประเมินของเรา และทางเลือกที่สามครับก็คือเราอาจจะลงทุนในกองทุนที่มีความเสี่ยงน้อยกว่าหรือเท่ากับระดับที่ตัวเองรับได้ครับสรุปเลยนะครับกองทุนรวมสามารถแบ่งทั้งหมด แปด ประเภท โดยแบ่งตามความเสี่ยงของกองทุนนั้นๆจากระดับที่น้อยที่สุดครับก็คือความเสี่ยงระดับที่หนึ่งจนไปถึงความเสี่ยงที่มากที่สุดก็คือระดับที่แปดครับตัวเราเองครับควรกระจายเงินลงทุนของเราไปตามระดับความเสี่ยงที่เรารับได้โดยการทำแบบประเมินความเสี่ยงครับสิ่งสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆก่อนจะปิดคลิปนี้ไปนั่นก็คือถึงแม้ครับเราจะลงทุนในกองทุนรวมเองแล้วกองทุนรวมก็มีการกระจายความเสี่ยงในตัวเองอยู่แล้วแต่ยังไงก็ตามครับการลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยมักจะกระจุกตัวอยู่แค่ทรัพย์สินใดทรัพย์สินหนึ่งฉะนั้นครับตัวเราเองครับควรลงทุนในหลายๆกองทุนด้วยเช่นกัน สุดท้ายนี้ครับ The Money Lab สนับสนุนให้ทุกคนลงทุนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ